ให้ที่ไหนได้ผลมาก ไม่เกี่ยวกับที่ไหน การได้ผลมากนั้นอยู่กับการให้กับคนมีศีลหรือทุศีล พระองค์แบ่งการให้แบบบุคคล ถ้าโยมให้ทานแบบบุคคลเนี่ย จะมี14แบบ เรียกปาติปุคลิกทาน14พระองค์ไล่ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน โยมให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยได้อานิสงส์100 เท่า ให้ทานกับปุถุชนที่ทุศีล ได้1,000 เท่า ให้ทานกับปุถุชนที่มีศีล ได้100,000 เท่า ให้ทานกับบุคคลที่ปราศจากกาม ได้100,000 โกฏเท่า ให้ทานกับอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล นับประมาณไม่ได้ เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรเนี่ยไม่อาจนับประมาณได้ว่ากี่อาละหกะกี่อาละ